สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สู่คู่สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้จันจิรามาหาตามหาพ่อช้างสัปเหร่อเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าคักคัก เข้ามาแล้วสองงวดเนาะค่ะ อีพ่อกะถีบจักรยานเนาะค่ะ มาในวัดเนาะ เพิ่นกะมาเป็นสัปเหร่ออยู่นี่ละ บัดนี้จันจิราน่ะตามเลขเพิ่นตั้งแต่หลายงวดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นมาเข้าคักๆ ตรงๆ บ่ได้กลับนี่ งวดที่แล้ว 31 เข้าคักเข้าแน่ เข้าล่าง 31 งวดวันที่ 16 กันยา เข้า 58 ตรงๆ บ่ได้กลับเลยพี่น้อง พี่น้อง FC เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้จันจิราจะตามแนวทางของพ่อช้างสัปเหร่อเนาะค่ะเนาะ ว่างวดนี้พ่อช้างสื่อกับผี เว้ากับผีได้ตัวใด แล้วก็ฝันบ่เนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเนาะค่ะเนาะ เปิดการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ พ่อสัปเหร่อสื่อกับผีเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้อง FC ก็อันนี้เป็นบรรยากาศในวัดเนาะค่ะเนาะ ในวัดที่พ่อช้างเพิ่นจะเที่ยวมาประจำเนาะค่ะ แล้วก็จะเห็นสิ่งลี้ลับที่เฮาบ่เคยเห็นเนาะค่ะ เพิ่นจะมา พ่อช้างจะสัมผัสได้เนาะค่ะเนาะ เอา บัดนี้จันจิราจะพาเข้าไปหาพ่อช้างเนาะค่ะ
เห็นตัว
อยู่ไส
เทิงฟ้าพุ้นดิ
พุ้นดิ ทางพุ้น หม่องเผา
โอ้ นั่น หม่องเผา สวรรค์อยู่หั่นก็เผาซื่อ แต่ว่า
แต่ว่าขึ้นเนี่ยมีเงินผ่านประตูย่างขึ้นบันได
มันก็มีควรขึ้นไปนะ
ขึ้นบันไดหั่นน่ะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ผ่านประตูยามคืน ทุกวันพระ ซื่อผู้นั้นซื่อผู้นี้ มีคนยืนเฝ้าอยู่หั่น เก็บค่าผ่านประตู เงินที่ใส่
เอ้า ก็เฝ้าอยู่หั่นกะ ถามเพิ่น
หวัดดีจ้าพ่อช้าง
เออ หวัดดี
หวัดดีค่ะ โอ้ แนวทางพ่อแตก มื้อนี้พ่อเข้ามาอยู่วัดบ่จ้ามื้อนี้
จ้า ตอนนี้อยู่วัดแล้ว
อยู่วัดแล้ว สิเที่ยวมาวัดประจำ คันบ่เห็นอยู่บ้านก็แม่นอยู่วัดแม่นบ่ค่ะ
มันอยู่วัด วัดหนึ่งกับวัดสอง
<laughs> หลายวัดแม่นบ่พ่อ
หลายวัด
ประจำหลายวัด แล้วแต่ว่าสิหาพ้อหรือบ่พ้อแม่นบ่
เอ้า มันฮ้อนหลายก็มาหาลี้นอนเล่นอยู่หั่น
จ้า
นอนเนาะ
ย่างเข้ามานี่ ยินพ่อมานั่งเว้าอยู่ผู้เดียว เว้าผู้เดียวอยู่ติพ่อ เห็นบ่จ้า
โอ้ย เห็นแล้วเนาะ ใส่เสื้อสีฟ้า
โอ้
แขนสั้น เกงยีน
จ้า
ชุดมันตาย
โอ้ เพิ่นมาบอกโตดีติพ่อ
บอกแน่ เลขต่ำเลือดเขาน่ะ มันเลขอีหยัง
เอ้า
จะได้เฮ็ดบุญมาให้ ต้นเงินมาให้
เอาพี่น้อง
ว่าอ่ำแต่ขี้เขาอยู่หั่น โอ้ มันสี่โบสี่เบี้ยเลย บ่กวากใส่เด้ จักมันหยัง
พ่อบอกกับผู้ใดคะนี่
บอย เนาะ กินข้าวแล้วไป เว้าค่อยแท้ ยิบยิบ อันยิบยิบแปลภาษาคนบ่เป็นเด้ นี่ เสียงก็ค่อยเจ้าก็จะได้ยินนี่นะ
เพิ่นว่าจั่งใดพ่อ
เนี่ย
ถามว่ากินข้าวไป เพิ่นว่าจั่งใด
ยิบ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  จักมันหยังยิบยิบ
โอ้ พยักหน้าล่ะติเนาะ กินแล้ว
อิ่มแล้วแม่นบ่
เพิ่นบ่กินข้าวดอก เพิ่นเป็นนิมิต
เป็นยิ้มทิพย์
บ่ ยิ้มทิพย์
เพิ่นบ่คือมนุษย์เนาะ
จ้า
เฮานี่มันกินตลอด เฮาอยู่พื้น
จ้า
อันนี้ตายไปแล้วมีแต่เฮาถวายไป ของเฮาถวายไปให้ฉันให้กิน แต่ละคน
จ้า
อันผู้ใดบ่ทานไปเนี่ย ก็ไป เพิ่นก็เอาแบ่งกันกินหั้นนะ อยู่เทิงหั้น มาบ่ทาน
ขอเพิ่น ขอเพิ่นให้
เพิ่นให้ตัวดีบ่พ่อ
เอา แม่หยัง โอ้ย มึงยังจะไปเที่ยวคาราโอเกะอยู่
เป็นดีละ
โอ้
เดี๋ยวสิดีละไหน
เพิ่นให้บ่ เพิ่นให้บ่พ่อ
หยัง
ถามเพิ่น เพิ่นให้บ่
ให้อยู่
ให้เลขบ่
เออ โอ้ย มึงห่วงอัน <laughs> คาราโอเกะแฮงแท้เนาะ
เป็นหยังอยากเที่ยวคาราโอเกะ
อันอยู่เทิงนั้นบ่มีคาราโอเกะติ
เออ
เทิงสวรรค์
ว่าแฮงหลายหลายเด้ ก็เทิงนั่น เทิงร้านเหล้า
เออ
เทิงคาราโอเกะ คักปานหยังอยู่ข้างใต้เด้ ซี่โครงเต้นกันอยู่หั่น ตรงไหนบักอันซี่โครงขู่กันควักลักควักลักอยู่หั่น เที่ยวปานใด เอ้า ยังว่ามันบ่ม่วนคืออยู่ข้างใต้ ข้างใต้มีหนัง
โอ้ อยู่เมืองมนุษย์นี่ม่วนกว่า
ข้างเทิงหนังบ่มี มีแต่กระดูกหักกัน <laughs> หาเอาไง แม่นแล้ว
ฟังที่ดักกระดูก
มันก็ไหม้บ่แล้วเนาะ เนื้อ
บัดนี้อัน งวดนี้พ่อช้างได้ฝันอยู่บ่ ฝันบ่พ่อน่ะ
ฝัน
ฝันได้ตัวใด ฝันว่าจั่งใดจ้ะ สิตีคืองวดนั้นถืกบ่
บ่ต้องมาตีงวดนั้นเด้อ
บ่ บ่ต้องตีคืองวดนั้น เอาคืองวดนี้นี่ให้เป็นโตเลย โอ้
ไปเลย 53 52 น่ะ สามตัวน่ะ
53 52 สามตัวตัวใดพ่อ
352 เอา มึงดู
นี่พ่อบอยได้น่ะ
เออ นั่น มันมาเข้ากันอีกว่ะ
เอา
นั่น โอ้ย
นี่พ่อบอยได้น่ะ 53 52
อีกแล้ว
ไปก็ไปกองสลากเด้อพ่อบอย
อันนี้ฝันหรือวิญญาณที่พ่อเห็นเพิ่นบอก
เออ วิญญาณล่ะมาเมื่อคืนนี่
บ่
เออ ก็ยังว่าจะหาเฮ็ดอันแนวไปเฮ็ดพิธีให้มัน ให้มันขึ้นไปอยู่สบายมัน
บัดนี้พ่อฝันว่าจั่งใดเมื่อคืนนี่
โอ้ย
ฝันบ่
ฝันว่าบักอันนั้นมาหาน่ะ
ไผ
เมื่อย เมื่อยเลยกับบักอันนี้ มันมาแบบหลายสุดให้
จ้า
วันตะกี้หมอลำ
<laughs> ผู้ใดมาหาพ่อ
มันเป็นพยัคฆ์ลิเกวะเนาะ มันตายเนาะ อยู่หมอลำเนี่ย โอ้ มึงหมอลำเต็ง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  กูเบิ่งนี่นี่
ฝันว่ามีคนมาหาติพ่อ หรือว่าเห็น
เห็น
โอ้ มา เห็นมา
แต่ผู้อื่นเขาบ่เห็นดอก
จ้า
แต่คันหลวงตาไปบิณฑบาต มื้อเช้านี่หลวงตาขี่รถไกลเซ้ย อันนี้นั่งอยู่หน้าบ้าน <laughs> หลวงตายังบ่เห็นอยู่
เอ้ย
<laughs> เอาฮ้องใส่หลวงตา เอาหลวงตาไปบิณฑบาตบ่ ยังบ่ได้ยินอยู่ ข้าคุยกับบักอันนี้อยู่
จ้า
บักลิเกใหญ่
สรุปก็คือพ่อนี่บ่ได้ฝัน บ่ได้ฝัน เห็นผีมาหา เพิ่นให้ตัวนี้มา
เออ นั่นล่ะ
โอ้ เอาใส่ขอเบิ่งแหน่จ้ะพ่อ
เลขมันบ่ไกลดอก เลขมันอยู่นี่ล่ะ เลาะนี่ล่ะ
อยู่นี่ แต่ว่าสิเน้นให้ใกล้ออก สิเน้นอีกเทื่อนึงแม่นบ่ค่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว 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 เข้ามาแล้ว
จ้า
บักบอย ไปแล้ว
โอ้ ขนคิงลุกพี่น้อง เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ พ่อช้างเพิ่นสัมผัสสิ่งที่มองบ่เห็น หรือว่าสื่อกับ
มีรังระเบิดในห้อง
วิญญาณหรือผีได้เนาะค่ะ เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง แคปไว้จดไว้
พอดีออก